ลุง
ถึงบ้านแล้วแล้ว ไปเข้าไปก่อน เว้ย
เดี๋ยวเอื้อยโอ้พุดดิ้งรับน้องเหรอลูกโอเค โอเคค่ะ ให้น้องเข้าบ้านนะ
ไอ้เจ้า ไอ้เจ้า นั่นตื่นนอนแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ วันนี้เฮามา ลัก ลูกไปเลี้ยง ลูกน้องสาวเฮานั่นแหละ ใช่ละ เก็บของแล้วเบิดละ
เอาอยู่ลูกกินน่ะ เอาอยู่บ่ ว่าน้อง
มันจะนั่งอยู่บ่
จะได้กับอุ่น มันจะมันจะเกลียดแต่อารมณ์ฉันกับมัน ฉันกับนาง
เอาไปอยู่บ่โอเค
มันเป็นรถหนัง
เอาไป เดี๋ยวไปเล่นก็สาวตากินก็เซียวอันอันฮัดนั่งมันว่านะ
อืม
มันจะได้ไงอย่างนั่งน้องมันนั่งอยู่กลางสั่ง
ผู้บ่าวนอนน้ำลายไหล
ใส่ผู้เบา
นอนน้ำลายไหล
น้องมันนั่งอยู่แต่ว่ากันอารมณ์ดี
นี่น้ำลายไหลนี่
ผู้เบาหน่อย
อารมณ์บ่ดีมันก็บ่นั่งเลย
เอาน้ำลายไหล
ครับเอาที่ละ
ตั้งแต่มันก็มาเอาแขนลงแล้วมันสองข้าง
ใส่เสื้อละตัวนี้คือเว้ย
เขายังได้หน่อยดึงแขนจะหักมันมาเอาแขนลง
ใส่ตัวนี้คือเว้ย
เขาว่าอุ้มยังบ่หูอยู่ เอานอนหัว เอา
ตื่นขึ้นเอาอีกอีกอยู่อยู่บ้านหนึ่งในวันนี้
เรียกว่าขาไปแล้วมันคุยเนี่ย
มีคนเอาตัวนี้ไม่ได้เรื่อง
เอาตัวนี้ก็ได้อยู่ปูนหน่อยพักเลย
เนี่ย
อย่างเงี้ย
อืม โอ้
คุณจะนั่งอยู่ประมาณห้านาทีหรือสิบนาที
นั่งไลฟ์ไปเรื่อย
เป็นเป็นแบบ
อืม
ว่าเรามันก็ฝึกนั่งไปนะประมาณเกิดนั่ง
นี่ก็ตัวนี้
เออ
เดี๋ยวแค่งอแงกับว่านั่งแล้ว
เบิ่งไปเด้อนะ
โอเค เห็นอยู่
นั่งอยู่ชั่วคราวนั่งอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีก็นั่ง
ไปเดี๋ยวพักคนไหนต้องพัก
ตอนนี้ ไม่ได้ยากเมื่อ
ไปจากอุ้มร้านขึ้น
จะไปใช้รถที่ไหน
พ่อพ่อกับแม่นอน พักผ่อน เต็มที่อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อ
ไปหาลูกหมาดิ หาที่โอที่
อันเนี้ย
ไปใช้รถใช้รถไปใช้รถใช้รถ
โอสบาย
มาแม่ก็บ่สำบาย
ไปหายาเนี่ยปวดท้องประจำ
ขึ้นมา
ยัง
ไปใช้รถเอา
ไปเดินถือไปเลย
นี่คือหนีนั่งเด้อ
จะไปปวดเขาที่โอที่
มาลูกป้า ไปนอน ไปนอนกับลุงกับป้าใหม่เนาะ
อุ้มขึ้นนอนอ๋อแต่ละประเภทแล้วตอนที่ละ
พอไปโหลดพอ
เอาตื่นแล้ว
หมดไปยัง
เออสิเอาน้อง
อุ้มไปเลย
ตื่นแล้วบัดนี้
ยังห่อไหมมันถือรูดมือคนถือรูดมือคน
สิรุดจังไง
ป่ะ
บอกบอกข้ามมา
เอาพอ
เอาอย่าชิง
น่ะเห็นบ่ล่ะ
สิรุดไปใส่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยว้ายว้ายว้ายน้ำลายไหล
โอ้ ยังหลับเซย หลับ
คนยังนอนน้ำลายไหลวะเอาลงมา
ตีเย็นก็เลยคุณเขาไม่เตรียมคุณ
ใช่
ตัวที่ตู้ยาวแล้ว
เขา
หลับเซย
เอาละค่ะพ่อ
เป็นไรเนี่ย
เอาเอาเอา เอาสีขาวกองสีขาว เอานอนสีขาว ลืมยังไงตัว
บ่ลืมเนาะ
เขามาเอา ไม่ว่ามันก็ลืม
ลองมาเขียนหาเพื่อตัวเอง มาผมก่อน
เดี๋ยวอ้วน
บ่
ให้แม่ให้แม่พัก
เอาไปกองร่มหน่อยบ่
ให้ยายอ้วนพักผ่อน
ไปไปครับ
ป้าอุ้มผ้าตาหรือเปล่า
ขับรถดีๆครับมึงอายเงินเอ้า
เอา
อายกับหัวหงอกว่าอาย
ไอ้ก็ห่วงน้องว่าบัดนี้
ตอนตอนจะไปตอนจะไปน้ำบ้านลุงจะเพื่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวพอมาเดี๋ยวพอมาส่งเด้อ
พออันเป็นลูกไง
กลับมาเด้อพี่ผม
ก่อนเขาที่โอบอกแง่ที่โอ
เดี๋ยวพอเมื่อกันเดี๋ยวเด้อ
ไป
เดี๋ยวกับป่วยเนาะ
ไปก่อนไปก่อนเขา
เดี๋ยวสิโตนเลย
ไอ้เนี่ยที่เปิดสิ เรียนดิ
ไป เปิดประตูให้หน่อยไอ้มัน
ไหนเด้อหันเด้อ
ว่าได้ อันนี้ใส่นะ
ใส่ได้อยู่บ่ล่ะ ลมอยู่บ่ล่ะ
เอาเอาอีกเทิงคุณทับลงทีละ เอาทับกระมังเลย
เรียนมันโอเค
ได้อยู่ เอาลงเนี่ย
โอ้ยกูได้มาอุ้มวะ
เป็นจังไดล่ะฮะ
กูได้มาอุ้มคนไปวะ กูได้มาอุ้มคนไปวะ
เออ บ่ได้คนดุคนเอ่ยคนมาเนาะ
เอ อ
ไป นอนแล้วก็บุงก็ป่าเนาะ
เคยไปแล้วบ่เป็นหยังครับ
เออจะหายลงเด้อ
อืม
บอกเพิ่นน่ะแม่น่ะไป
เนาะ
เขาไปอาทิตย์ละรอบ
อืมอาทิตย์ละ
นอนลงบ่อย
บอกคนอยู่
รอบครับผม
ลูก
เอาดอกเอาดอกไม้ดอกตอก
นอนแสบนอน
เออ
บอกคนอยู่
นัวครับ
บอกเพิ่นอยู่ รักสมรักษา
เอาดอก
นี่เพิ่นตื่นเพิ่นถ่วงเนาะให้น้อง
ไปก็เดินไปนอนพักผ่อน
พักผ่อนครับยาย
ไปขับรถดีๆครับ
เอาตื่นแล้วเว้ย
ใช่ละน้อง
คนหน่อย
น้ำเตรียมแล้วก็ล่ะ
นมเลย
เอาคืออย่าขี้ขี้ข้านแล้ว
เดี๋ยวนี้ขี่ขี่มื้อละสองรอบเด้อเพิ่นเพิ่นสู้เพิ่นเฮ็ด
ว่า
ไว้
อย่าขี้ขี้ข้านแล้ว
ว่าแม่นร้อยขี่เดี๋ยวนี้
อ๋อตื่นแล้วเว้ยเอ้า
โอ้ยใจเจือดอเว้ย
เสือเสือรอคัก ตื่นแล้วเว้ย
โอ้ย
เรื่องขี่มื้อละสองรอบเด้อครับ
อารมณ์ดีใช่ไหม
โอ้ยตื่นแล้วเว้ย
บ่งบอกน้ำนองนะฝนบ่งบอกแล้วลูกชายเป็นไงโอ้ถามทางไง
อืม อืม อืม
เออพ่อไปกันเด้อไปกันไปกันเด้อ
ทางยังลูก จมหาน้องบ่เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องก็มาเนาะ
เดี๋ยวเรากลับมา
เอาไว้น้ำพออันข้าวเดี๋ยวน้องเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวก็บ่ไปดอกลูกแล้วน้องก็มา
ไปทุกคน เดินทางกันได้
พอกันอยู่บ้านคร
อย่าให้เด้อเด้อั
บ
อย่าให้เด้อครับเด้อ อย่าให้เด้อครับเด้อ อย่าให้เด้อฮะ
เลี้ยงง่ายอยู่แล้วเนาะ
เหลืออยู่แผ่นหนึ่งแผ่นแผ่นอ่ะเออเหลืออันเดียว
เดี๋ยวว่าสิให้แม่มื้ออื่น
เออ
มื้อนี้คืนมึงได้อยู่
มันมีโหลหนึ่งมีจักอันหมดทุกอันบอก
เอากัน ไปเอาลงเมื่อก่อน
ยังยังอยู่กองอยู่นะคะแผ่นเดียวบ้านป้าบายบาย
บ๊ายบายยายก่อนครับ
บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายยายก่อนครับ
เบิ่งเบิ่งเฮ็ดจะเลยอยู่หนาลูกไปรถโซดา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโซดา
ไหนเจ๊หลอย
มึงมึงเห็นงง
แกเอาน้องไปบ่เอาน้องไปบ่
เอียงหัว นั่งเอียงหัวเออ ครับผมบ๊ายบายครับผม
ซองอะไรเนี่ยเว้ย ซองอะไร
เอาโจลงให้มันเกิดเบิ่งก่อนเห็นซองก่อนเนี่ยนะ
บ่เห็น
เดี๋ยวเราก็มาเด้อ
เฮ้ยขับดีๆตุ๊ดไป พอกันทุกคนอยู่บ้านเด้อ ให้ลุงตั้งใจขับรถก่อนครับ
ว้ายเป็นน้องกับลุงกับป้าอีกแล้วเว้ย เนาะ เนาะ นะ น้องสาวเนาะ น้องสาวเนาะเนาะ น้องสาวเนาะเนาะ
งง
<laughs>
บางทีละแม่งงมันทำไมไม่ออกตัว ไป
มาลงมาลงมา
ถึงแล้วครับผมดูหน้างงเลย
มา ลงมา
ถึงแล้วครับผมไป
ถึงบ้านเราแล้วลงมา
เดี๋ยวค่อยมาเอานมนะลุง
มา มา
มีฝนไหมนั่น
บอ เอามือบังหัวหน่อยหนึ่งสิ มามาลูกมา
เอ้ยรีบเข้าบ้านก่อน ให้ลุงมาเอาโทรศัพท์ด้วย
มามา
ของเต็มรถเลยลุง
มา
ไป
ถึงบ้านเราแล้วไปเข้าไปก่อน เว้ย
มาถึงบ้านพอหนึ่งแล้ว
แหมบัวบัวดิ้งพูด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 ดิ้ง พูดดิ้
เอาถึงถึงแม่เข้าบ้าน
ง พูดดิ้ง
อืม
พูดดิ้ง
มันอยากดมหนอ อย่าทำลูกแบบนั้น อืมคนก็อยากดมเนาะ ก็ต้อนรับไง
ต้อนรับเดี๋ยวไม่ต้อง
เปิดบ้านค่ะ เปิดบ้านค่ะลุง
เฮ้ย
หืม
ถอยไปเลยดิอย่ามา
เอาบอก อืมคุณเลี้ยวก่อนโอ้ยเลี้ยวเอื้อยโอ้คุณยิ่งรับน้องเหรอลูกโอเค โอเคค่ะ ให้น้องเข้าบ้านนะ ให้น้องเข้าบ้านจ้า
ไปเข้าบ้านแล้วลูก
ไป
เข้าบ้านเราโอ้ย
อุ้มเลยค่ะ
เว้ยเว้ย
คุณเคยไหม
เปลี่ยนหัวแน่นเด้อทุกคนเนาะ
คุณเคยไหม
ยูทูบเบอร์มือใหม่บ่ได้ถ่ายโดน
คุณเคยไหม
คุ้นเคยไหม ฮะ
มองหน้ามองหลัง
บ่บ่ทันเอาอูกาน้ำร้อนเอานั่นเอานี่มาลงมาอยู่
เดี๋ยวเพิ่น เป็นคนเดียว โอเค โอเค พี่ๆเขาก็ต้อนรับน้องเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน
คุณไหมครับฮะ คุณปะ
อืม
ฮะ
คุณครับ คุณครับ
โชคครับคุณบ่นี่
คุณครับผม
คุณบ่
คุณครับผม
ฮะ
ปาเอาเลยนะกินนมมากหันเลย มองมองที่นอน
มองที่นอนบ่
สีชมพู
คุณบ่เขาเคยนอนหมองไหนเขาเคยนอนนี่เนาะ
มิกกี้เมาส์
อือ อือ อือขันเขียวนี่ชู
มิกกี้เมาส์
ขันเขียวมันนี่ชู
สิเดตัดเล็บให้แล้วในยาวแฮง
เล็บยาว
มือนั่นตัดเล็บมือไปแล้วแล้วเล็บเท้า
เล็บเล็บเท้ายาวเร็ว
บ่อยเฮ็ดนมมันโอ้โชะ
เว้ย
ที่พัดลมบ่
เอ้ยเจ้า อะเจ้าอะเจ้า อะเจ้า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  ลุงเดี๋ยวเตรียมที่นอนให้ก่อน อูห้องกับว่าได้แคนอยู่ ยกอูมาไว้พี่
ครับผม
อ่ะใช้เพศแล้ว
เห็นเพื่อนแล้วครับผม
เท้า เท้าโชคเงี้ยวแตกว่ะเท้าบ่
ครับเป็น
โอ้มันเงี้ยวแตกฮอดบ้านป้ากับลุงเงี้ยวแตกเลยบ่
ครับผม
กินนมแล้วก็เงี้ยว เหรอ โอ้เนาะ
โอ้ยยิ้มเฉยโอ้ยโอ้ยหูงานเถอะเว้ยโอ้
ยิ้มนะ งานนะ
ยโอ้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 ย้
เอ ย
เออเออเออเอา
เอาใส่ใส่ชุดรอเฮา
ชอบชมเองก็เป็น ชอบชมเองก็เป็นชุดนอน
ไม่ออกซื้อมาให้ว่าชุดรอ
เออของลุงกับป๋าไม่จะใส่บ่ได้
โอ้เด้
ต้องซื้อใหม่ครับ
ได้ใส่ชุดรอเนาะ ชุดรองามหลาย เนาะ
อิช อิช
เนาะ
อิช
เห็นบ่นี่เพิ่นแนมอีหยัง
โอ้ย
โอ้ชุดรอเว้ย
ชุดรอครับ
เอาข้อเสือตรงนี้ดีเบิ่ง
โอ้ยเดี๋ยวครับผม ใส่ชุดยังไม่เสร็จเลยครับผม
อืมชุดรอเว้ย แนม แนมกล้องกับลุงบ่ มองกล้องกับลุงโอ้โอ้ดีดบัดนี้ดีด
เออ โอ้ย โอ้ย โอ้ยดีดแห้งครับผม
ดีด
ดีดแห้งครับผม
มันหาทุ่มแล้วเด้อพอ <laughs> บ่ต้องมายิ้ม มันหาทุ่มแล้วนี่
ครับ
จะเที่ยงคืนแล้วนี่จะสิบสองโมงแล้วครับ นอน
ครับ
นอน
ป้าเช็ดจมูกให้ก่อน จะได้นอนหลับสบาย
นอน เร็วๆนอนติล่ะ นอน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  ให้ป้าให้ป้าแย่หูให้ไหมบ่
เช็ดจมูกเฉยๆเห็น มีไอ้นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยขาเหรอ อ้าววันนี้มีคนมานอนน้ำแล้วโอ้หันมาเบิ่งกล่องพร้อม
โอ้ อันนั้นพูดพูดกล้องกล้อง
โอ้ย
<laughs> แม่นอยู่บ่
วันนี้มีเด็กมานอนด้วยอีกแล้วครับ
เฮ้ย นี่พูดเห็นตามั้ย
วันนี้มีเด็กมานอนด้วยแล้วครับ
เบิ่ง น้องโชคน้องโชคโชคครับ
ไผสีเหลืองไผครับ
โชคพุ่น
โชคดีครับ
โชคเอ้ยโชคเอ้ยลูกพุ่นพุ่นพุ่น
โชคดีครับทางนี้ครับเออ
พุ่นพี่พุ่น เลขสิบเอ็ด
มีคนมานอนด้วยครับ โอเคไหม
อุ้ย โอเคไหม
โอเคไหมครับ
<laughs>
ว้าย
เอ้ยเจ๋งเนอะ
ดีดแห้ง โอเคครับผม
นะ
คอจะหักแล้วครับผม
<laughs>
โอ้ยงงลุงเป็นอย่างเนาะ
นะ
เอาลุงเป็นอย่างผมก็หัวนำเนาะครับ
โอ้
อืม
อย่าหมอนไหมเอาหมอนเอาหมอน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 เดี๋ยวหมอนหมอน
เออ โอเคครับผม
โอเคครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
โอเคครับ
นอนหลับฝันดีครับ ดึกแล้วครับ
สำหรับฟันดีครับป้าป้ายายยายนะลูกชายพ่ออันกับแม่หวานกันหิวนมมานี่กินนมแล้วก็ฟ้าวนอนเด้อเห็นบ่
นอนจำคนใหญ่เอาโหลดเนาะ
เที่ยงคืนแล้วฟ้าวนอนเด้อ
กินให้หมดนี่นอนยาวเลยนะลูก เจ็บคอไหมนี่ป้าไม่ได้เอาผ้ารองเจ็บคอไหมคะ
บรรยากาศกำลังดีตอนนี้
ฝนก็ตก
เนาะ
ฝนก็ตก
เนาะเนาะนะเฮ้ยคันเขียวคันข้างเด้คันเขียวคันข้างเด้
กินเดี๋ยวป้าพาเลยแล้วก็นอนนะ
ทุกคนนี่แหละบรรยากาศเลี้ยงหลานเนาะหลานก็สิตื่นสองสามชั่วโมงตื่นเทื่อหนึ่งนั่นแหละถ้าเราถ้าหลานบ่ตื่นก็สิบ่ปลุกกินแหล้วเนาะเพราะว่าหลานก็สิหกเดือนแล้วจักหน่อยสิได้กินข้าวคาบแรกแล้วข้าวมื้อแรก
มื้อแรกกินกับอะไรดีเขาบอกว่ากินข้าวกับนมนี่แหละผสมกันก่อนวันแรก
เนาะ
อืมเดี๋ยวป้าทำให้เนาะให้ยายทำก็ได้ถ้าป้าไม่ได้หยุดนะ
มันก็ หือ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 
นมสักออนหนึ่งผสมกับข้าวแล้วก็แล้วก็บดแล้วก็กินเลยครับ
ฟังฟังป้าเว้าอีก
เออน้องก็ต้องกินลองกินข้าวดูวันแรกก่อนใส่นมเนาะ
โอ้ก็นี่แหละหม้องนอนเนาะสิพากันนอนห้องโถงคือเก่าเนาะ
โอเค โอเคครับ
ให้ให้หลานมุมนอนมุมนี้
โอเคครับ
ผมสินอนแจนี่
โอเคครับนั่นแต่เดี๋ยวฝนอีกขึ้นมานั้นเด้อครับ
พอทุกคนยังพบกันตอนเช้านะครับ
พอกันตอนเช้าครับผม
ยังเจอ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาน้องโชคไปเลาะไหน
สิได้พาไปบ่คันฝนบ่ตก
ถ้าฝนไม่ตกเนาะนะลูกเนาะ
นะครับเนาะ
นะลูกเนาะถ้าฝนไม่ตกนะลูกเนาะ
ครับผม
พอกันคลิปหน้าทุกคน
บ๊ายบาย
กำลังอาบน้ำนอนด้วยกัน
บ๊ายบายครับ
เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายอย่าฝากลืมอันมานอกเด้อทุกคนเนาะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกันเด้อครับ
ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งกันจบคลิปเนาะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เนาะเนี่ยมึงลุงเฉยลุงถ่ายคลิปบ่
อืมอืม
บ๊ายบายเด้อ
อืม
บ๊ายบาย
หายใจขัดข้องไหมลูก
<laughs>
อืมแล้วข่าวยอกค่ะ
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าน้องตื่นนอนแล้วครับไอ้เจ้าตื่นนอนแล้ว เนี่ย ซื้อซ้ำ นั่นที่มันม่วนหลาย ม่วนแห้งบ่ บ่ ม่วนแห้ง นั่น โอ้ยน่าคนมีความสุขเพราะน้ำมันเสอะ พอแล้ว
อยากหยอกอีก
เดี๋ยวอีกว่ะ มันจะขาด โอ้จุจ้าจ้า
โอ้ย
เอาเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยน้ำ
ขี้แตก
น้ำ น้ำจี้มื้อเช้าก็ขี้แตกให้ป้ากับลุงเมียนบ่ ขี้แตกเต็มแพมเพิร์สเลย
อืม
ไผขี้แตกมื้อเช้านี่
อืม อืมนี่เด้อนมเด้อ
ไผ ไผขี้แตกมื้อเช้านี่ เอ๊ะบ่ต้องบ่ต้อง บอกคุณก่อน โอ้น้ำจิ้มเต็มหน้าลุงบ่เนี่ย